สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักการกล่าวทักทายในภาษาฝรั่งเศส หรือที่เราเรียกกันว่า La salutation La salutation R T I O N นะคะ อ่านออกเสียงว่า tion ตามที่เราเคยเรียนกันเนาะ ถ้าเกิดสระสองตัวติดกัน เราจะอ่านออกเสียงเหมือนมีเสียงยอยักษ์อยู่ สิยง tion tion แบบนี้นะคะ สำหรับการกล่าวทักทายในภาษาฝรั่งเศสนะคะ เราจะมีอยู่สองรูปแบบหลักๆ ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เราสนทนาด้วยนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เราสนทนาด้วยเป็นความสัมพันธ์แบบทางการ หรือที่เราเรียกกันว่า relation formelle relation formelle ก็คือคนที่เราไม่รู้จักมักคุ้น เป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้างาน เอ่อ เป็นเจ้าหน้าที่ที่เราไปขอความช่วยเหลือเขานะคะ หรือ เอ่อ จะเป็นลูกค้าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับความสัมพันธ์รูปแบบที่สอง ก็คือความสัมพันธ์แบบไม่ทางการ ในที่นี้ก็คือ relation informelle relation informelle นะคะ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นคนในครอบครัวนะคะ เราก็จะใช้รูปแบบที่ไม่ทางการ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปรู้จักคำทักทาย ขวัญขอให้เพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประธานนะคะ หรือคนที่เราพูดด้วยเนี่ย สองประธานหลักๆ ประธานตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือประธาน tu tu ตัวเตตัวนี้นะคะ อ่านออกเสียงตอเต่าผสมจอจานนะ tu tu แบบนี้นะคะ เราจะใช้กับคนที่เราคุ้นเคย เป็นเพื่อน เป็นคนในครอบครัวนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบที่ไม่ทางการนะคะ ตัวที่สองก็คือ vous vous อย่าลืมนะตัว v อ่านออกเสียงยังไง อย่างนี้นะ vous vous นะคะ เราจะใช้ด้วยกันสองรูปแบบหลักๆนะคะ รูปแบบที่หนึ่งเราจะใช้ประธาน vous ในกรณีที่ผู้ที่เราพูดด้วยเนี่ยมีเพียงแค่คนเดียว แต่คนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่เราไม่สนิท อาจจะเป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้านายเรานะคะ เราจะใช้ประธาน vous แบบที่สองคือใช้ในเชิงพหูพจน์ ก็คือคนที่เราจะสนิทหรือไม่สนิทก็แล้วแต่ แต่ถ้าคนที่เราพูดด้วยเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป นะคะ เราจะใช้ประธาน vous อันนี้เคลียร์นะคะ โอเค ถัดมานะคะ เรามาพูดถึงคำกล่าวทักทายนะคะ ในภาษาฝรั่งเศส ขวัญว่าทุกคนน่าจะพอได้คุ้นเคยได้ได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ แต่เราจะมาฝึกการอ่านออกเสียงที่ถูกต้อง ถ้าในช่วงตอนกลางวันนะคะ ยังมีแสงแดดยังมีพระอาทิตย์อยู่เนี่ย เราก็จะใช้คำว่า bonjour bonjour O N นะคะ อ่านออกเสียงอง อง อง เสียงขึ้นจมูกนะ อง อง O U ตรงนี้อ่านออกเสียงสระอูเหมือนสระอูภาษาไทยนะ อู อู ภาษาไทยเลยนะคะ R ข้างหลังอ่านออกเสียงเบาๆ R R แบบนี้นะ เวลาอ่านออกเสียงรวมกันนะคะ Bonjour Bonjour เห็นไหมคดเคเบาๆนะ Bonjour Bonjour ถัดมาถ้ากรณีที่เป็นตอนเย็น แบบว่าเริ่มโพเพและสักจริงห้าโมงหกโมงเย็นก็ได้แล้วเราดูแสงพระอาทิตย์เป็นหลักก็ได้นะคะ เราจะใช้คำว่า bonsoir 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 นะคะ นี่สมมติว่าเราเป็นพนักงานร้านค้าเนาะแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามานะคะ เราจะใช้สรรพนามเรียกแทนเขาว่า madame madame คือก็คือผู้หญิงที่แบบว่าแต่งงานแล้วนะคะ หรือเป็นการเรียกผู้หญิงแบบเชิงทางการนะคะ เราใช้คำว่า madame ถ้าก็เป็นหัวหน้างานเรานะคะ เรารู้ว่านามสกุลของเขาเนี่ยคือดูปงนะขวัญยกตัวอย่างดูปง เราก็อาจจะทักทายว่า bonjour madame Dupont bonjour madame Dupont เรามาดามเนี่ยจะตามด้วยนามสกุลนะ เราจะไม่ใช้เป็นชื่อนะคะ จะเป็นนามสกุล ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเราจะใช้คำว่า monsieur monsieur ตัวนี้นะคะเป็นคำยกเว้น ปกติ on เนี่ยจะอ่านออกเสียงอง แต่ตรงนี้เป็นยกเว้นจะอ่านออกเสียงเออเหมือนสระเออนะคะ monsieur monsieur ตามที่เราเคยรู้กันเนาะว่าสระชนสระนะคะ ลานจะอ่านออกเสียงเหมือนมีเสียงยอยักษ์อยู่ monsieur monsieur เวลาอ่านออกเสียงเร็วๆเราจะไม่อ่านว่า monsieur แบบนี้นะ เราจะอ่านรวบไปเลย monsieur monsieur แบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้จักนามสกุลเขาสมมตินามสกุลดูฮองนะคะ monsieur Durand bonjour monsieur Durand นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มผู้หญิงหลายๆคนไม่ใช่มีแค่คนเดียว เป็นผู้หญิงหลายๆคนเดินเข้ามาในร้านค้าของเรานะคะ ให้เราทักทายว่า bonjour mesdames mesdames แปลว่าผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายหลายๆคนนะคะ เราใช้คำว่า messieurs messieurs bonjour messieurs bonjour messieurs นะคะ ทีนี้ มีคนหลายๆคนเลยนะคะ ถามขวัญว่าคำว่า mademoiselle นะคะ mademoiselle ยังใช้อยู่ไหมในภาษาฝรั่งเศสนะคะ ถ้าเป็นรูปแบบทางการในเอกสารราชการต่างๆนะคะคำว่า mademoiselle ไม่ใช้แล้วนะคะ แต่ในภาษาพูดในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่นะ ขวัญเองก็ถูกทักทายว่า mademoiselle อยู่เนืองๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชัวร์ ว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะเป็นหญิงสาวที่แต่งงานแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้มาดามดีกว่า safe กว่านะคะ แต่ถ้าเราเห็นว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลยอายุแบบ สิ สิบ สิบห้า ปีอย่างเงี้ยเขาก็ยังเป็นนางสาวแน่ๆนะคะ จะเรียกเขา mademoiselle ก็ได้นะคะ มันจะดูมันจะดูไม่แปลกถ้าไปเรียกเขามาดามนะคะ ถัดมานะคะเรามาทำความรู้จักการกล่าวทักทายแบบไม่ทางการ ขวัญใส่คำว่า bonjour กับ bonsoir เข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าเราสามารถใช้คำนี้ทักทายกับคนที่เราสนิทหรือรู้จักมักคุ้นได้ โดยมากเราจะตามด้วยชื่อนะอาจจะเป็นชื่อเล่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นชื่อทั่วไปนะคะจะไม่ได้ตามด้วยนามสกุลนะ สมมุติเรามีเพื่อนที่ชื่อโซฟีเราก็จะทักทายว่า bonjour Sophie bonjour Sophie สวัสดีโซฟี bonsoir David สมมติเพื่อนชื่อดาวิดนะ หรือถ้าเกิดเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะหรือเป็นเพื่อนที่เราสนิทมักคุ้นเนี่ยบางทีเราจะใช้คำว่า salut salut u ตัวนี้เสียง u u ปากจูนะ ไม่ได้สระอูเหมือนภาษาไทยนะคะ ถ้า o u เนี่ยจะอ่านออกเสียง u แบบภาษาไทย แต่ถ้า u ตัวเดียวเนี่ยจะเป็น u ปากจู ปากเชิดขึ้นนิดนึง u u นะคะ salut salut ปากจูเยอะๆเลยนะคะ ตัวเตไม่อ่านออกเสียงนะคะ เราจะใช้ในการทักทายเพื่อนสนิทหรือไม่ก็สมมติจะเป็นวัยรุ่นจะทักทายกันนะคะ หรือว่าเพื่อนที่เราแบบรุ่นราวคราวเดียวกัน salut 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 สวัสดีนะคะคำนี้นะนอกจากแปลว่าสวัสดียังแปลว่าการกล่าวลาได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงในสไลด์ถัดไป และนอกจากนี้นะคะก็จะมีคำว่า coucou coucou o u อ่านออกเสียง u นะคะ coucou ตัว c เวลาเจอสระจะอ่านออกเสียงเหมือนเป็นเสียงกอไก่นะคะ coucou coucou ส่วนมากจะเป็นคำทักทายที่ผู้หญิงเนี่ยจะทักทายกันนะคะ หรือว่าทักทายเด็กน้อยเด็กตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่กับผู้ชายผู้ชายไม่ค่อยนะมันดูมุ้งมิ้งไปหน่อยนะคะ แต่ว่าคำพวกนี้เป็นคำที่ไม่ทางการเนาะก็ใช้กันอยู่ทั่วไปในภาษาฝรั่งเศสนะคะ เราดูคำทักทายและเรามาดูภาษากายกันบ้าง คนไทยเนาะเวลาปกติเราทักทายกันแล้วคือเรายกมือไหว้สวัสดีใช่ไหมคะ คนฝรั่งเศสนะคะ ถ้าเป็นในรูปแบบของเอ่อแบบทางการนะคะ เราไม่รู้จักไม่สนิทเป็นลูกค้าเป็นหัวหน้าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยได้แบบคุยกันมากมายนะคะ เราจะใช้การจับมือนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า serrer la main serrer la main ก็คือการจับมือนะคะ ผู้ชายกับผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิง หรือผู้หญิงกับผู้หญิงได้หมดนะคะ แบบที่สองกรณีที่เรารู้จักมักคุ้นนะคะ เราสนิทกัน เป็นคนในครอบครัว เป็นแฟน เป็นเพื่อนของเรา เราจะทำการชนแก้มกัน ในภาษาฝรั่งเศสเราเรียกกันว่า faire la bise faire la bise นะคะ ก็คือชนแก้มอย่างนี้ นะคะ ซึ่งแตกต่างกันไปแล้วแต่เมืองที่เราอยู่ อาจจะสองครั้งสามครั้งนะคะ คือถ้าเราไม่รู้ไม่ชัวร์จริงๆเนี่ย เราตามเขาเลยขึ้นอยู่กับคู่สนทนาของเรา สมมติเขามาทักทายเรานะคะ เราก็ตามเขาเขาสองก็สองสามก็สามขวัญเคยอยู่ตรงทางตอนใต้ของฝรั่งเศสก็จะเป็นสามครั้ง ถ้าทางเหนือๆหน่อยก็จะสองครั้ง แต่ก็แล้วแต่เมืองนะ มันไม่ได้เป๊ะเสมอไปนะคะ แล้วก็ดูรูปแบบของเขานะ คือผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยก็จะ faire la bise กัน หรือผู้ชายกับผู้หญิงก็ชนแก้มกัน faire la bise กันได้ กับเด็กน้อยก็ได้เหมือนกัน แต่ผู้ชายกับผู้ชายเราจะ faire la bise กันเนี่ย เมื่อเรารู้จักสนิทนะจะต้องสนิทกันจริงๆ เพราะมันจะดูแปลกมากเลยถ้าผู้ชายแบบชนแก้มกันอะไรอย่างเงี้ย แต่มีนะ ต้องสนิทกันจริงๆนะคะ รูปแบบที่สามก็คือการโบกมือทักทายนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า faire un signe de la main นะคะ ก็คือการโบกมือทักทาย ส่วนมากก็จะเป็นเด็กพวกเด็กวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบทถัดไปกันนะคะ